สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราได้กลับมาที่ ลานกางเต็นท์ Thammachard Campground อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก วันเสาร์ที่แล้วนะครับ เราเคยมาพักที่นี่แล้วครั้งหนึ่ง กับเพื่อนๆตอนนั้น ขี่มอเตอร์ไซค์กันมานะครับ วันนี้ก็เลยมากับครอบครัวนะครับ เราเอาเต็นท์กันมาสามหลังนะ tarp อีกหนึ่งอันนะครับ อันนี้ เต็นท์หลังใหม่ของเรานะครับเป็น Vidalido นะครับรุ่น ที พี Auto Pro นะครับ กางง่ายนะครับกว้างใหญ่ แล้วก็มี tarp เล็กๆให้ด้วยนะครับเฉพาะรุ่นโปรนะ ก็เหมาะสำหรับครอบครัวนะครับ ถ้าพักประมาณ สามคนนะครับพักได้สบายนะเต็นท์นี้ ใหญ่นะครับ เป็นเต็นท์ทรงกระโจมนะครับ อันนี้เรากาง awning ข้างหน้านะครับ ใช้แทน tarp ได้เนาะ เดี๋ยวพามาดูภายในเต็นท์นะครับ เห็นไหมครับกว้างมาก อันนี้เราปูที่นอน สำหรับสองคนนะครับแต่จริงๆถ้าเกิดเรามีสามคนเนี่ย นอนได้สบายๆเลยนะ ข้างใน ค่อนข้างระบายอากาศได้ดีนะครับ ความสูง ยืนก็หัวก็ไม่ถึงเพดานนะครับสามารถเปลี่ยนเสื้อผ้าได้สบายนะ นะครับ tarp อันนี้ถ้าเกิดเราจะเข้าออก tarp เนี่ยก็จะชน หัวนิดนึง อันนี้เป็นมุมจากด้านข้างนะครับ แล้วก็ เราก็มีเต็นท์เล็ก ขนาดสองคนนอนแล้วก็สามคนนอนอีกสองเต็นท์นะครับ เป็นยี่ห้อ Blackdeer นะครับ ทั้งคู่นะ เต็นท์นี้เราก็ใช้มาหลายปีแล้วนะครับสองปีแล้ว รุ่นที่เป็นสีเขียวนะครับเขียวขี้ม้า เราใช้มาประมาณสองปีแล้วนะครับ ส่วนสีขาว Blackdeer อันเล็ก อันนี้เป็นการแกะใช้งานครั้งที่สองนะครับในรอบสองปี อันนี้ก็เป็น tarp ของเรานะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคนค่อนข้างมาพักที่นี่เยอะเหมือนกันนะ ดูปริมาณเต็นท์ที่มากางนะครับ อันนี้จะเป็นเต็นท์ Blackdeer นะครับของ ของลานกางเต็นท์เองนะครับ ไว้สำหรับให้ นักท่องเที่ยว มาเช่านะครับ ไม่แน่ใจว่าคืนละเท่าไหร่น่าจะประมาณพันกว่าบาทนะครับ ต่อคืนนะ แต่เขาก็มีมาให้พร้อมนะครับ มีเครื่องนอนให้พร้อมแล้วก็ จะได้ตำแหน่งจุดกลางที่เรียกว่าติดน้ำนะครับ เนื่องจากว่าเขากางจองพื้นที่ไว้ตั้งแต่ แรกนะครับ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ Vidalido เหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ คนละรุ่นกับของเรานะครับ ลักษณะเป็นกระโจมเหมือนกันแต่ว่าของเราก็จะมี เทอเรสนะครับ เล็กๆให้ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเดินชมลานกางเต็นท์ของคนอื่นแล้วนะครับ แอบดูนิดนึง หน้าหน้ากลางมากนะ ของ Blackdeer นี่สวยจริงนะ สวยมากนะครับ มุมฝั่งนี้นะครับจะเป็นมุมที่ ลานเขากางไว้สำหรับลูกค้านะครับ เราก็ มาจับจองไม่ได้เนาะ ซึ่งเป็นมุมที่สวยนะครับ เป็นสลับนอนสองคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองนะครับ แดดค่อนข้างร้อนนะ แต่ก็ มีลมอ่อนๆแล้วนะครับ อีกสักพักหนึ่งเราน่าจะมานั่งเล่นได้เนาะ สวยนะครับ เป็นกระโจมบวกกับ ทาร์ปขนาดเล็กนะครับ หัวทาร์ปผูกกับกระโจมนะ สวยมากครับสวยมาก อันนี้ แม่บ้านกำลังจะทำครัวนะครับ ทำอะไรกิน
ลาบหมู ทอดเนื้อแดดเดียว เนื้อแดดเดียวแบบว่าตากมาเรียบร้อย
ไหนเนื้อขอดูเนื้อหน่อยติ ขอดูเนื้อหน่อยติ
นี่ ก็รอดูตอนทอดเสร็จอันนี้เป็นกล่องอยู่
อันนี้คือรวนหมูทำ
ลาบ
ทำลาบหมู
ใช่แล้วทำลาบหมู อุ้ยเอาทัพพีมาอันเดียวอะ อะไรดูหัวเขากัน เนื้อแดดเดียวค่ะ
กลัวไม่นัว
น้ำมันยังไม่ร้อน
ร้อนแล้วดูซะก่อนแต่ว่าจะแงะลงไปยังไง
รถ
ทัพพีมีอันเดียว
ของยี่ห้อไหนเนี่ยทำไมมันใส่แล้วไม่ค่อยนัวเลย
ใส่ไหมยะกระเด็นใส่มือ <laughs> ทัพพีมีอันเดียวไง
อ่ะเสร็จแล้วเรื่อง
ทอดหมดเลยเหรอ
ไม่ลงไปทีละนั่น
พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวค่อยนั่น
เยอะไปแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งชุด
เดี๋ยวชิมลาบให้เขาก่อน
ชิมลาบ
ทำไมมันไม่อร่อยเลยเหรอ
ชิมอะไรก็ไม่อร่อย
อืม เปรี้ยวจนแบบ แต่ก็อร่อยนะแต่เปรี้ยว
ภาค หมวกคลุมผมเท่มาก
ดินไฟไม่ไหวแล้ว
อ่ะ ได้แล้วเสร็จเป็นหนึ่ง เบียร์มันจืด
ทุกอย่างจืดหมดสำหรับผมเลยเนี่ย
มันแข็งๆนะดู
แล้วก็มันเป็นแดดเดียว ไปละหนูไปทับไข่พี่เขาแตกเรียบร้อย ตลกอะนั่งทับไข่เขาอะ
ห่อกุ้งมันกี่กล่อง
หืม
อันนี้ก็เป็นมุมกินเบียร์ของเรานะครับ
ทุกกล่องเลย
เราซื้อเบียร์สิงโกรีเซิร์ฟมานะครับ ซื้อมาหนึ่งลังสิบสองขวดเนาะ คืนนี้ไม่รู้กินหมดไหมนะครับ แต่บรรยากาศที่นี่ดีนะตอนเย็นๆ ดูบรรยากาศนะครับตอนเย็น อันนี้จะเป็นมุม ตอนเย็นของเรานะครับที่จะนั่ง ดื่มสังสรรค์กันแถวนี้นะ
ไงก็มาเป็น prop ให้เลย
เหนื่อยไหมแม่บ้านวันนี้
ไม่เหนื่อย
เพื่อนๆครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ตกจนน้ำท่วมนะครับ เต็นท์ที่เรานอนนี่ก็คือลอยอยู่บนน้ำนะ ดีที่น้ำไม่เข้าจากพื้นเต็นท์นะครับ ตกตั้งแต่สามทุ่มครึ่งนะครับเผอิญว่าจุดที่เรากางก็เป็นเหมือนจะเป็นแอ่งด้วยนะ เราก็ลืมดูไป จริงๆไม่ควรมากางตรงแอ่งนะครับ แต่ดูไปแล้วทั่วทั้งลานก็มีแอ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าฝนไม่ตกก็ไม่มีทางที่จะดูออกนะครับ ว่าตรงไหนเป็นแอ่งมั่งนะ หวังว่าคืนนี้เราจะนอนเย็นสบายนะครับ โดยที่น้ำไม่เข้าฝนตกแรงมากนะครับเพื่อนๆ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนะ ตกตั้งแต่สามทุ่มครึ่ง ตอนนี้หกโมงแล้วนะครับ ก็ยังตกอยู่ จุดที่เรากางเต็นท์ก็กลายเป็นแอ่งน้ำ เต็นท์เราลอยอยู่บนน้ำนะครับปูมาจากไหนได้ปูเราก็มาสำรวจดูลานอีกรอบนะครับ <laughs> ดูน้ำขังเป็นแอ่งๆนะครับ เต็นท์ของพวกเราก็อยู่ในน้ำเหมือนกันนะ อันนี้ก็ Blackdeer ของพวกเรานะครับ สังเกตปริมาณน้ำตรงนี้นะครับ น้ำสูงถึงตะตุ่มนะครับ สภาพ ดูไม่จืด สภาพของทาร์ปนะครับ นี่เราลดเสาลงทั้งสี่ด้านนะ พอลดเสาแล้วก็ทำให้น้ำมันขังข้างบนนะครับ เพราะว่าเราไม่ตึง เดี๋ยวลองช่วยมันหน่อย ช่วยไล่น้ำออกมา สภาพ การจมน้ำนะครับ อันนี้จุดกางเต็นท์ของพี่อั๋นของเรานะ โชคดีที่พี่อั๋นเขาย้ายมา อยู่ตรงนี้แทน ตรงนี้น้ำไม่ขังนะครับ ดูท่าทางแล้วฝนยังจะตกอีกสักพักนะ แต่พูดถึงบรรยากาศก็ได้นะครับ เต็นท์ฟอเรสต์สีชมพูนี้โชคดีนะครับ เป็นจุดที่ไม่มีน้ำขัง เต็นท์ฝั่งนี้หลายๆเต็นท์ก็โชคดีนะไม่มีน้ำขัง เสียเพราะว่ามี มันมีแบตเตอรี่ด้วย
อ๋อ คือชาร์จด้วยในตัว
มานั่งอยู่ข้างของตู้เย็นแล้วลืม ลืมใส่น้ำ
ใช่
<laughs> ต้องกับกาแฟ
ของผมหม้อผมมั้ง
ขอกาแฟมาหน่อย
อะไร หม้อผมมั้ง
หม้อผมนี่แหละที่ผมเนี่ยอันนี้แหละ
ที่ ที่มันไหม้อะนะ
เออ
เอาเหรอ อ๋อ เหรอ หม้อผมก็เหมือนกัน
เอามาเยอะป่ะเนี่ย
ได้แก้วนึงอะ
แก้วนึง
ไม่ไม่หมายถึงว่าคนละสองสามแก้วได้อยู่มั้งมันทับเล็ก
ก่อน
อ่า
ก็เอามาไม่ต้องเท่าไหร่เดี๋ยวเรากินนี่ดีกว่า
ได้อยู่ เยอะอยู่ หอมอยู่นะ อืม แต่ไม่ได้เอาที่ตักมา
ไปจุดโน้นให้กัน ไปเลย
ไป
ก็
ไม่เป็นไรครับผม วันนี้ นอกกรอบแล้วกัน อืม เอาเลยกันนายเซตเลย
ฝนยังตกอยู่นะครับ เราก็ ชงกาแฟมอคค่าพอตนะ กาแฟของเรา
ไม่กิน
ขึ้นมาเป็นฟองเลย
ไม่กินหรอก เออรู้แล้ว
มีแขกมาเยี่ยมถึงเต็นท์เรานะครับ
ทำไมให้ฝนตกหนักจังฮะ แล้วแล้ว
กำลังขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วหอมหอมมาก หอมหอมมาเลย
อืมเกิดอะไร สุดปั๊บปั๊บปั๊บ
นี่ขนาดแก๊สเบาสุดๆแล้วนะ ปิดเลยแล้วกัน
แก๊สเนี่ยแรง
เชอะ
มัน
อันนี้เชฟอั๋นนะครับ กำลังทำอาหารอะไรบางอย่างซึ่งเราไม่รู้จักนะ <laughs> เริ่มเป็นไข่แล้วแล้วยังไงต่อ ฝั่งหนึ่ง
อ๋อพลิกเลยเดี๋ยวค่อย
อย่างนี้เลย
อืม
ชื่อเมนูอะไรครับเนี่ย
ไข่
ไข่อิสราเอล
ปังห่อไข่
<laughs> ปังห่อไข่
อันนี้ทำให้
พริกเลยเหรอ โอ้โหสุดยอด
ปังห่อไข่
กินได้แน่นะ
กินเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แขกจากอิสราเอลกิน
<laughs> อันนี้สูตรพิเศษ ไข่อะไรนะตั้งชื่อ
ปังห่อไข่
เนื้อ
ปังห่อไข่เนื้อ
ปังปังห่อไข่ไส้เนื้อ
ไอ้
เนื้อทอดเมื่อคืนนะครับที่เราเหลืออยู่ ประกบเลยประกบสองชิ้น
เอานี่เลยไหมขังเลยไหม เอาเราแบบ
ประกบลงไปแล้วนะครับ ที่ที่เหลือก็พลิกไปพลิกมา อันนี้คือ ผลลัพธ์ของอาหารเช้าของเรานะครับที่ทำเมื่อกี้ เราก็เก็บของของเราเสร็จหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบหกนาที นะฮะ เก็บของเสร็จแต่ยังไม่ได้ขนขึ้นรถนะ เดี๋ยวต้องไปลำบากในการจัดเรียงบนรถอีกรอบหนึ่งนะครับ